ในเรื่องของเศรษฐกิจของไตรมาสสามกันบ้างนะคะโดยเฉพาะท่องเที่ยวนะต้องบอกว่าภูเก็ตยังยืนหนึ่งต่อเนื่องค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะสำนักงานภาคใต้เปิดเผยว่าเศรษฐกิจไตรมาสสามขยายตัวต่อเนื่องตามแรงส่งภาคการท่องเที่ยวโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและขยายตัวจากรายได้ด้านการเกษตรรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐค่ะ นายทัดลาภเผ่าเหลืองทองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้แถลงข่าวเรื่องของภาวะเศรษฐกิจและการเงินภาคใต้ไตรมาสสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวโน้มในไตรมาสถัดไปต่อสื่อมวลชนและผู้ที่เกี่ยวข้องณอาคารสำนักงานธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla และผ่านระบบซูมซึ่งพบว่าเศรษฐกิจภาคใต้ขยายตัวจากไตรมาสก่อนจากแรงส่งภาคท่องเที่ยวที่มีต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตามจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจีนและรัสเซียรวมถึงยังมีผลดีจากวันหยุดยาวในหลายประเทศและเที่ยวบินที่ฟื้นตัวต่อเนื่องส่งผลต่อการเพิ่มของอัตราการเข้าพักอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้านนักท่องเที่ยวไทยมีจำนวนลดลงค่ะ
ขณะเดียวกันเรื่องของการจ้างงานก็ปรับดีขึ้นในไตรมาสนี้สะท้อนจากจำนวนผู้ประกันตนม สามสิบสาม ที่เพิ่มขึ้นนะครับตามการจ้างงานในพื้นที่ท่องเที่ยวหลักอย่างในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตและเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งส่วนใหญ่ยังเน้นการจ้างงานแบบรายวันรวมถึงการฟื้นตัวของภาคการผลิตอาหารและถุงมือยางประกอบกับการจ้างงานภาครัฐช่วงต้นไตรมาสที่เพิ่มขึ้นหลังบังคับใช้พรบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนจังหวัดกระบี่และพังงายังฟื้นตัวช้านะครับนอกจากนี้เป็นเรื่องดีที่ในห้วงไตรมาสนี้เศรษฐกิจภาคการเกษตรดีขึ้นรายได้ของเกษตรกรขยายตัวใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนของรายได้จากยางพาราเนื่องจากราคาที่ยังคงสูงอยู่ส่วนปริมาณผลผลิตที่ก็มีเพิ่มขึ้นเช่นกันส่วนรายได้จากปาล์มน้ำมันและทุเรียนช่วงนี้ลดลงนะครับตามปริมาณผลผลิตที่น้อยซึ่งเป็นผลจากภาวะแล้งช่วงต้นปีประกอบกับราคาทุเรียนลดลงในเดือนกันยายนตามการแข่งขันในตลาดจีนที่เพิ่มขึ้นขณะที่ราคากุ้งทำเกษตรกรยิ้มได้เนื่องจากรายได้กลับมาขยายตัวราคาดีขึ้นแต่บางส่วนก็ยังคงมีปัญหาผลผลิตที่ยังคงน้อยอยู่ครับ
ส่วนภาคอุตสาหกรรมมีการขยายตัวจากการผลิตอาหารทะเลกระป๋องถุงมือยางและยางพาราแปรรูปที่เพิ่มขึ้นตามคำสั่งซื้อของคู่ค้าจากสหรัฐอเมริกาส่วนความต้องการยางแปรรูปจากจีนอยู่ในช่วงทรงตัวตามเศรษฐกิจที่ชะลอขณะนี้ขณะที่ด้านการผลิตไม้ยางพาราแปรรูปขยายตัวจากคำสั่งซื้อไฟเบอร์บอร์ดในตลาดตะวันออกกลางและอีกส่วนหนึ่งในการทำให้เศรษฐกิจขยายตัวขึ้นจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลกับโครงการเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจด้านผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เปิดเผยว่าเงินหมื่นก็เป็นส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นกระเตื้องขึ้นประชาชน มีการนำไปใช้จ่ายนะคะซื้อของอุปโภคบริโภคและชำระหนี้สินซึ่งจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการภาคเอกชนยอมรับว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักส่วนการคาดการณ์เศรษฐกิจในไตรมาสหน้าคาดว่าจะขยายตัวเล็กน้อยโดยภาคการท่องเที่ยวจะดีขึ้นต่อเนื่องและการเบิกจ่ายภาครัฐเพิ่มขึ้นขณะที่รายได้เกษตรกรจะลดลงส่งผลให้การบริโภคขยายตัวได้เล็กน้อยค่ะ
สำหรับเศรษฐกิจภาคใต้นะครับไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็ยังขยายตัวได้อยู่นะครับจากโดยเฉพาะจากภาคการท่องเที่ยวที่ยังดีอย่างต่อเนื่องนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวก็ยังเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับรายได้จากภาคเกษตรเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับจากพืชอย่างเช่นยางพาราที่ยังทำให้มีรายได้เกษตรกรยังมีรายได้ที่ดีอยู่นะครับ
ฟื้นเศรษฐกิจมีส่วน
อ๋อมีส่วนนะครับแต่ว่าอย่างในส่วนของ ภาคเอกชนนะครับจากที่เรา พูดคุยมาบ้างนะครับก็มีทั้งได้รับเงินหมื่นมาอาจจะไปเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ได้ใช้ก็มีนะครับในเรื่องของนำไปซื้อสินค้าอย่างที่อุปโภคบริโภคอันก็เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจนะครับบางส่วนก็นำบางส่วนนะไปใช้ชำระหนี้บ้างนะเพราะฉะนั้นผลที่อาจจะต่อมีต่อเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักนะครับแต่ก็มีผลนะครับช่วยให้อย่างเช่นในพื้นที่ของเราเนี่ยก็มีผลทำให้การจับจ่ายใช้สอยมันดีขึ้นเช่นกันอันนี้ก็เป็นจากการที่เราพูดคุยกับผู้ประกอบการนะครับ